การส่งนักกีฬาเยาวชน2คนไป ฝึกที่เกาหลีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแผนพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ แล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ฝึกสวิตนะครับที่เขา แตกแยกออกมาก็คือสวิตเนี่ยเขาจะพยายาม ให้มีศูนย์ในแต่ละภูมิภาค เกาหลีก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับในภูมิภาค ในส่วนที่เกาหลีรับผิดชอบ ก็มีหนังสือเนี่ยแจ้งมายังประเทศต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยเนี่ยจะไปฝึกที่เกาหลีเยอะ แล้วนักกีฬาเราก็ประสบความสำเร็จหลายคนในอดีตที่ผ่านมา คราวนี้เราก็ได้รับเชิญจากประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ฝึกจักรยานโลก นะครับให้ส่งนักกีฬา2คน นะครับไปทำการฝึกซ้อม นะครับระยะเวลาก็ประมาณเดือนเศษๆนะครับ ตั้งแต่วันที่15จนกระทั่งไปถึงเดือนสิงหาคม นะครับประมาณกลางเดือน ก็คิดว่าเป็นการพัฒนา อีกรูปแบบหนึ่ง หลังจากที่นักกีฬาเก็บตัวในประเทศเนี่ย แต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเขาก็น่าจะได้รับวิวัฒนาการใหม่ๆจากโค้ชซึ่ง UCI ก็ส่งมา ทำการสอน หลายประเทศ นักกีฬารวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ20คนนะครับในแคมป์นี้ เราก็คิดว่าจะให้นักกีฬาได้ให้โอวาทไปแล้ว ขอให้ทั้งสองคนเนี่ย นะครับตักตวงนะครับศึกษา แล้วก็พยายาม record ที่เรียนในแต่ละวันเนี่ยกลับมาก็มาทำเป็น lesson plan เพื่อจะทำการฝึกซ้อมร่วมกับ โค้ชไทยที่วางแผนนะครับ ก็จะเป็นวิวัฒนาการหรือการพัฒนาในอีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากนั้นยังมี อีกส่วนอีกคอร์สหนึ่ง ที่ทางเกาหลีเขาให้ส่งไปเหมือนกันอันนั้นเป็นลักษณะของ ยุวชนนะครับ หรือเยาวชนที่อายุไม่เกิน23ปี ส่วน2คนเนี่ยอยู่ในลักษณะของU23 นะครับผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องออกค่าใช้จ่ายในบางส่วนแล้วเขาก็ดูแลเรา ในเรื่องที่พักอาหารเราก็ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้กับนักกีฬาไปนะครับ อันนี้ก็เป็นนักกีฬาที่เราเตรียมไว้ ในการที่จะไปแข่ง U23 ไปแข่งเก็บคะแนนสะสม ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องขอบคุณ ทางเกาหลีใต้นะครับที่ให้โอกาสนักกีฬาไทยเพราะเขาเห็นศักยภาพของนักกีฬาเนี่ยเขาก็เลยเชิญไปนะครับ